ขนาดของหลักดินที่ถูกต้องตามมาตรฐานของวสท.หรือแม้กระทั่งการไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ วันนี้เรามารู้กันครับ สวัสดีครับ ผมศิวา และนี่ก็คือช่องวิศวะ 101 และคุณกำลังอยู่ในรายการสนามไฟฟ้า ทุกคนต้องเข้าใจกันนะครับว่าหลักดินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของระบบสายดินนะครับคำว่าระบบสายดินเนี่ยมันก็จะต้องมีหลากหลายองค์ประกอบถูกต้องไหมครับหลักดินเนี่ยถือว่าเป็นแค่หนึ่งในองค์ประกอบของระบบสายดินเท่านั้น ซึ่งองค์ประกอบของระบบสายดินน่ะผมขอบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้ผมจะทำเป็นคลิปอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับองค์ประกอบของระบบสายดินแบบคร่าวๆภาพกว้างๆก็คือจะประกอบไปด้วย 1 ก็คือหลักดิน 2 คือสายต่อหลักดิน 3 คือสายต่อฝากและ 4 ก็คือสายดินที่ทุกคนคุ้นเคย คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูนั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงแค่หลักดินอย่างเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายหน้าที่ของระบบสายดินให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับซึ่งหน้าที่หลักๆของระบบสายดินเนี่ยถ้าหากว่าเรามองมิติของความปลอดภัยครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะนำกระแสไฟรั่วจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับให้มันไหลกลับไปสู่หม้อแปลงหรือแม้กระทั่งอาจจะไหลกลับไปสู่หลักดินเวลาเราไปจับอุปกรณ์นั้นที่มันมีกระแสไฟรั่วอยู่ครับเราก็จะมีความปลอดภัยไม่ถูกไฟดูดเพราะว่ากระแสไฟรั่วที่อุปกรณ์ตรงนั้นนะครับมันไหลไปที่อื่นแล้วนั่นเองครับแต่ถ้ามองถึงมิติของระบบไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าในอาคารของเรานั่นเองครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักของระบบสายดินนะครับมันก็คงจะเหมือนกับทหารที่หน้าที่หลักของทหารก็คือต้องป้องกันอริราชศัตรูนะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดว่าหน้าที่หลักเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ในสภาหรือเปล่า โอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะครับเรามาว่ากันเรื่องของหลักดินต่อนะครับหลักดินเนี่ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งเดียวในระบบสายดินที่มันจะสัมผัสกับดินโดยตรงนะครับซึ่งมาตรฐานของวสท.เนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่าความต้านทานของหลักดินเนี่ยจะต้องไม่เกิน 5 โอห์มนะครับคำถามก็คือว่าเอาแล้วถ้ามันเกิน 5 โอห์มล่ะบางที่เนี่ยดินเนี่ยมันอาจจะเป็นดินแห้งความต้านทานเนี่ยมันก็อาจจะเยอะถูกต้องไหมครับถ้าหากว่าเราวัดออกมาแล้วมันเกิน 5 โอห์มครับเราก็จำเป็นที่จะต้องตอกหลักดินเพิ่มไปอีก1หลักโดยที่ระยะห่างระหว่างหลักแรกถึงหลัก2นะครับจะต้องไม่น้อยกว่าความยาวของหลักดินนั่นเองครับและถ้าหากว่า2หลักดินแล้วความต้านทานก็ยังเกิน 5 โอห์มอยู่เราก็อาจจะต้องปักอีกหลักหนึ่งเป็น3หลักนะครับโดยทั้ง3หลักเนี่ยเราอาจจะเชื่อมโยงเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ได้ครับแต่ถ้าหากว่าเราติดตั้งในบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีพื้นที่ไม่เพียงพอก็ไม่เป็นไรครับเราก็อาจจะทำเป็นเส้นแนวตรงก็ได้ครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ และมาตรฐานของหลักดินที่ถูกกำหนดโดยการไฟฟ้าหรือว่าวสท.นะครับมันจะต้องทำมาจากเหล็กหุ้มด้วยทองแดงหรืออาจจะเป็นทองแดงเพียวแต่ว่าทองแดงเพียวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเวลาที่เขาใช้กันเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมีการเสริมเหล็กสักหน่อยนะครับทองแดงเพียวๆเนี่ยนอกจากจะไม่แข็งแรงแล้วก็อาจจะเกิดการสูญหายก็ได้ครับเพราะว่าทองแดงตอนนี้ราคาแพงนะหรือว่าหลักดินเนี่ยอาจจะใช้เป็นเหล็กอาบด้วยสังกะสีก็ได้ครับทุกคนจะใช้เป็นประเภทไหนก็แล้วแต่งบประมาณของทุกคนเลยครับแต่ละหลักดินเนี่ยจะต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยไม่น้อยกว่า 5/8 นิ้วนะครับ และก็จะต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า 2.4 เมตรนะครับ ถ้าทุกคนใช้สเปคของหลักดินตามที่ผมอธิบายไปเนี่ย ทุกคนก็จะใช้หลักดินถูกต้องตามมาตรฐานอย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายเมื่อทุกคนจะปักหลักดินเนี่ย ก็ควรจะเอาหลักดินนะครับไปอยู่ในบ่อหลักดินหรือว่า ground pit สักหน่อยนะครับ เพื่อที่เวลา service เพื่อที่เวลาซ่อมบำรุงอะครับ เราก็จะได้สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ และที่สำคัญ ground pit หรือว่าบ่อหลักดินเนี่ยต้องเป็นที่ที่เราสามารถเข้าถึงได้สะดวกนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นซอกเป็นหลืบที่เราไม่สามารถเข้าไปทำงานได้อย่างสะดวกนะครับ อย่างนั้นก็ไม่ถือว่าโอเคนะ และสุดท้ายและก็ท้ายที่สุดนะครับ ถ้าคุณชอบเรียนรู้ระบบไฟฟ้าภายในบ้านที่คุณเองอาจจะพบเจอได้บ่อยๆ ปุ่มกดไลค์ปุ่มกดแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ